Straumann Group ประเทศไทย ผู้นำเข้าอุปกรณ์ทันตกรรมภายใต้แบรนด์ Straumann Neodent Clear Correct Medentika และ Nuvo ขอขอบคุณทันตแพทย์ทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจเลือกใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงของเรามาโดยตลอด เพื่อรับสิทธิพิเศษมากมายกว่าใคร เราขอแนะนำ Straumann Group Customer Redemption Point โปรแกรมสะสมแต้มสุดพิเศษเพื่อทันตแพทย์คนพิเศษ ที่จะช่วยให้ทันตแพทย์ได้รับสิทธิประโยชน์เหนือระดับ ทุกยอดชำระผลิตภัณฑ์จะถูกเปลี่ยนเป็นแต้มสะสม และพิเศษยิ่งขึ้น กับโปรโมชั่นสุดคุ้มตลอดปี แต้มสะสมที่ได้รับจะมีอายุ สอง ปี สามารถนำไปแลกรับผลิตภัณฑ์สุดพรีเมียมมากมาย หรือ Education Support และสำหรับทันตแพทย์ที่มียอดสะสมตามที่กำหนด ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับสิทธิพิเศษอื่น ๆ อีกมากมาย และพบกันในปี สองพันยี่สิบห้า